วางปลาคาร์ฟจ้า
ปลาคาจะไปเจอกับปลาโน้ต
ปลาบึก <laughs> ปลาคาร์ฟเจอปลาบึก
จะเอาตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ
เอาแล้วจ้า เจาะแล้วจ้า อุ้ย <laughs> ตัวใหญ่มาก
โมมาตรงนี้เลย เราเบอร์ เอาเขาลอยกลับมา
เอามาให้ดูความสวยงามของวังปลาคาร์ฟ วังปลาคาร์ฟมาแล้วจ้ะ
น่าสงสารอ่ะของหนูจมยากแม่
ของป๊อปหนาแน่นไง เออ หนาแน่น
เป็นไงล่ะจมยาก เนี่ยเป็นไงเล่าดูสิ เอาแล้วเอาแล้วหายไปครึ่งนึง
มันลอยกลับมา
ใช่ลอยกลับมา เออ มันแน่นมากปลา มันกินไม่ได้นะ เริ่มละลายแล้ว เริ่มละลายแล้ว
ปลาบอกแทะยากเหลือเกิน
เออ